ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หมอชิตนะครับผมเรากำลังเดินทางกลับเด้อ คุณน่ะแล้วทีมงานคุณน่ะคุณน่ะ เดินหน้าต่อครับ ตรงนี้
นี่เราจะไปเที่ยวแล้วท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวเราไป
นี่ นี่ใครนี่ใครนี่ นี
พี่ชายพี่ชายพาน้องชายมา
่ ครับ
ขนาดมาหน่อยหน่อยนึงเด้อชายปลาย
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณผมด้วยนะครับ
ครับสบายดีสบายดีผมแม่พี่น้องเนาะนะครับผมทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้นะพี่น้องกำลังเดินทาง
เลยอ่า
กลับบ้านกันนะครับผมเนาะไปปากเซพี่น้อง
ไปกัน
เมื่อวานนะครับ
กำลังเดินเรื่อง นะครับผมนี่
เลยก็สมีนารี
มากัน มากันทุกคนนะครับผม นี่นะครับ
ตอนนี้เขาจะไปใช้กันบาลามา
อ่ะ
เขาจะไปใช้กันตัวนี้
ไปปากเซครับ
เป้าหมายคือ
นี่ ครั้งแรกเลยนี่ที่สิได้ไปปากเซนี่
เอาพี่
อือ
เพิ่มมาไหนล่ะ
สวรรค์
สวรรค์เขต
แมน ฮะ
ไปบุรีเมืองยัง
ไซบุรี
ไอ้บุรี
ไม่ได้ยินว่ะ
เอาไปเอาไป
เป็นละ นะครับผมนี่นี่ ทีมงานนะครับผม
เดินทางไปที่
หัวโจกก็เรือ
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
หัวโจกเรือ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย ครับทีมงานทุกคนเนาะนี่ก็พี่ต้นนะพี่ตูนะครับผมนี่พี่โบนะครับนี่อ่าพี่แจ๊บนะครับนี่ทีมงานทุกคน
สวัสดีครับผมครับ
นะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทาง เนาะนั่งรถอยู่ครับ
จะไปปากเซครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเนาะสิไปปากเซตอนนี้น่ะไปกะ
จะมีแบบผู้
ถ้าไปในเรื่องดีก็โอเคอยู่นะ
มามาแฟน
นะครับผม
เราไปเที่ยวหรือไปทำอะไรเนี่ย
เราเราไปไหนนี่ ไปเที่ยวหรือไปอะไร
คือเรา คือมีผู้เสียหายอยู่ที่ปากเซ
สู่เนาะเพื่อ ความยุติธรรมนะครับผมเนาะ
มีผู้เสียหายอยู่สองคนเพราะฉะนั้นเราต้องไปแจ้งความนะจุดที่เกิดเหตุซะก่อน
แล้วก็ไปหาพี่ๆนะครับ คนที่เสียหายนะครับอยู่ที่ปากเซเนาะ
เรื่องที่เราตามไปคือเรื่องที่เขาแนะนำว่า
แล้วก็ไป
ให้ไปแจ้งความที่บ้านเกิด
เดินเรื่องนะครับ
เราไปเนี่ย ไปเนี่ย
เนาะไปแจ้งความที่ฝั่งลาวอีกฝั่งไทยเนี่ยแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไปฝั่งไทยต่อปะเนี่ย
คือเราไม่ต้องการชนะแต่เราก็ไม่แพ้แน่นอนจากหลักฐานที่เรามี
นะครับ นี่ครับผม
ผมอยากจะบอกว่า
นี่
งานนี้ โดนโดนโดนฝ่ายตรงข้ามเขาเขาซ้ำเติมแล้วก็ยื้อเรามา ว่าเราอ่ะไม่มีไม่มีวิธีทางที่จะชนะเขาผมบอกเลยก่อนเลยครับงานนี้คือเป้าหมายของเราคือเราจะ เราจะ เปิดเผยตัวตนที่เขาทำคนที่เขาทำแบบนี้ เพื่อให้ทุกคนระวังตัวเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า
คนนี้
บุคคลที่เอาเปรียบคนอื่นทำนาบนหลังคน นะฮะคนที่เก่ง นะคนที่เก่งที่โชว์ความเก่งนะให้คนอื่นอิจฉา
เก่งเก่งแบบเก่งแต่เรื่องชั่วๆ
นะ ครับคนที่เก่งเพราะว่าตอนนี้เขา
จริง
เขามีการเย้ยนะเย้ยพวกเราไม่รู้ว่าเย้ยพวกเราหรือว่าเย้ยเอฟซี
เรื่องดีๆไม่เก่งเรื่องดีๆไม่เก่ง
นะ
จริงจริงแต่เรื่องชั่ว
ก็จะทำไปเพื่ออะไรอ่ะก็ทำไปเพื่อตามขั้นตอนนะสุดแล้วแต่แต่ผู้มีอำนาจที่จะช่วยพวกเราแต่พวกเราได้ทำคือทำนี่เขาไม่ทำ
ไปบ้านเขาเลยไหมไปไปไปบ้านเขาเลยไหม
คือเราไปขั้นตอนเราไปตาม step เราต้องไปต้องไปตาม step เราไปแน่นอน
ไปแจ้งความก่อน
คือเราอ่ะเหมือนเห็นไหมเหมือนเจ้าสัวซีพีอ่ะเขาทำธุรกิจเขาจะทำต่างจังหวัดก่อน เขาจะทำแบบป่าล้อมเมืองเราจะล้อมผู้ร้ายไว้ก่อนให้เขาแบบเสียภาษา
นี่นะครับผมตอนนี้ก็
นะครับให้เขารู้ตัวว่า
ทีมงานนะครับผมเนาะมีทั้งพี่แจ๊บ
เราดำเนินการนะ นะครับเหมือน
พี่โบนะครับผมแล้วก็
เคยเห็นคนใกล้ตายไหม
พี่ตู่พี่ต้นนะครับตอนนี้ก็
คนที่ตายเลยคนที่ใกล้ตายอะไรทรมาน
คนเสียหายเนาะกำลังไปเจอนะครับผมเนาะ
เราจะทำแบบนั้น
หลายคนแหละอยู่ฝั่งลาวก็
เพราะว่า มีคนที่แบบโดนกระทำเยอะ เพราะฉะนั้น
ที่มาเฮ็ดจังซี่เนาะก็มีหลายคนถามว่าเป็นหยังต้องมาขนาดนี้เนาะเพราะว่ามีคนเสียหายหลายถ้าว่าบ่ถ้าว่าบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับผม
ให้ที่เราทำมาแจ้งข้อมูลกับพวกเราเราที่ว่า
ถ้าว่าปล่อยไปนะ
มีเอฟ
อาจจะไปทำกับคนอื่นอีก
ซีบางคนคอมเมนต์คอมเมนต์บอกบ้านด้วยว่าบ้านเดียวกันกับเขา
นะครับ
แล้วก็
เพราะว่าการที่เขาโกงมานี่โกงหลายเด้
มี เอฟ ซีบางคนคอมเมนต์ด้วยว่า เขาเคยไปล้างรถ
นะครับ
ที่ ตรงที่เขาทำงานบ่อย
ไม่เกี่ยวกับงานเลยที่เราลาเนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นใจผู้ประกอบการนะครับ นะครับเห็นใจผู้ประกอบการแต่เราต้องคิดว่า
เรา
เมื่อมี
เสียสละเวลาเสียงานเนาะ
เมื่อมีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่เขาต้องการว่าอยากจะทำให้เป็นให้เป็นตัวอย่างว่าบุคคลคนนี้เขารอดมาหลายคดีแล้วเขารอดมาหลายเคสแล้ว แต่วันนี้ เห็นน้องๆหลายคนเนี่ยที่เขาไม่กล้า นะครับไม่กล้าเขาคิดว่าชนะไป ก็ไม่มีประโยชน์กับตัวเขา นะครับเราก็คิดว่าเราชนะ แน่นอนนะครับแต่เราไม่ได้แพ้
แต่เราไม่อยากแบบแบบชนะแบบ
ครับ
แบบยังไงอ่ะเราไม่อยากชนะแบบ
ก็อย่างน้อยๆหลักฐานที่เรามีคือคือผิดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่
เราชนะด้วยหลักฐาน
เจ้าหน้าที่จะจะดำเนินการจับกุมได้ไหมแน่นอนนะครับถ้าเราเราเป็นผู้นำพานำพาไปจับกุมแล้วเราออกในส่วนทุนทรัพย์ออกไปอ่ะถึงตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของหลวงนะครับเขาจะมีการเบิกงบประมาณในการเดินทางเพื่อจะออกนอกพื้นที่ไปจับตัวผู้ร้ายซึ่งมันยากมากตรงนี้ในการเบิกจ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดมีผู้ support อย่างพวกเราที่ support เจ้าหน้าที่เดินทางไปอ่ะแน่นอนครับจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
เวียงจันทร์ขึ้น เครื่องอยู่ที่นี่ครับทุกคน
พี่ต้นครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะเดินทางไปสปปลาวครับ
มาใกล้ถ่ายหน้าใกล้นะ
เราจะเดินทางไปสปปลาวครับ
นะครับผมนี่คือ ต้นนะครับผมเนาะ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะเดินทางไปสปปลาวครับ
ครับ ครับผมนี่ก็คือพี่ตู่นะครับผมเนาะ
ดีครับ
นี่ครับ
ต้องถามด้วยครับพี่ตู่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายมาทำไม สองคนนี้มาทำไมอ่ะ
อ่ะ อ่าครับอ่ามาทำไมครับคือตอนนี้คือว่าว่าแต่ไม่นะเนาะก็คือทางพี่โบถามแล้วก็คืออ่ะ
เราเรามาให้กำลังใจเพื่อน
ครับผม
ก็ได้มาเที่ยวด้วยเพราะว่า ตั้งแต่เกิดที่ปากเซอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เคยเข้าไปที่ปากเซอีกเลยก็อยากไปเห็น
อ๋อพี่ตู่พี่ตู่เกิดที่ปากเซ
ถิ่นเก่า บ้านเกิด บ้านเกิด
เอาบ้านเกิดนะครับผมเนาะนี่ก็คือ
นี่คนนี้คนนี้ มาทำอะไร
อ่าครับผมเนาะอันนี้ก็คือ
ไปทำอะไร
พี่ต้นนะครับผม
คือ บอต้นเองก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะคือเพื่อนที่โดนกระทำก็เป็นยูทูบเบอร์เพราะฉะนั้นแล้วเรารักองค์กรของเรา
ครับ
เราไม่อยากให้คนไม่ดีมาทำลายองค์กรของเราเราต้องการความถูกต้อง
ครับ
เราต้องการความถูกต้อง และก็เราก็ support แล้วก็ปกป้องเพื่อนที่ดีเนาะทุกคนเพื่อนที่ดีที่เราไปถ่ายคลิปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
กินข้าวด้วยกันเนาะเพื่อนที่เดินทางมาด้วยกันมีแต่เพื่อนดีๆคือคัดสรรมาแล้วทุกคนคัดสรรมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ยังกำลังจะไปตามหา
ครับ
น้องชายของเพื่อนที่มันทรยศ
ครับ
น้องชายของเพื่อนของหมอต้นนี่ที่มันทรยศ
ครับ
ที่มันหักหลัง อุตส่าห์ไปขอเมียให้
ครับ
อุตส่าห์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ข้ามน้ำข้ามห้วยไปขอเมียให้
อุตสา ครับ
สุดท้ายเอามีดขึ้นสนิมมาแทงมาแทงข้างหลัง
โอ้โหขึ้นสนิมด้วย
โอ้โหเจ็บปวดมาก
มีอะไรวะเนี่ย
นี่นะครับผม
อาย
คือ
เป็นบาปยักษ์ก่อน
ทุกคนนะครับ คือทุกคนคือช่วยเหลือเขา support ทุกอย่างเนาะช่วยเหลือเขา support เขาทุกอย่าง แต่สุดท้ายเขากลับมาหักหลังนะครับคือ
นี่เขาบอกว่าว่าเขาเย้ยเราเขาบอกว่าจะจับเขาได้ยังไงเพราะว่าเขาไม่มีที่อยู่
ที่
เราก็เลยปรึกษาทนายว่าเราจะแจ้งที่อยู่ไปยังไงเราว่าเราจะแจ้งที่อยู่ไปที่สถานทูต
อ่า อ่า
อ่าที่อยู่เราเราเรามีชื่อด้วยนะ
นี่ครับ
ชื่อได้ว่านี่เนี่ยชื่อเต็มเลยครับนี่
นี่ครับผม
โอ้
ในพงศา
โอ้โอ้โอ้
แจ้งนี้
นี่คือ
เราจะแจ้งไปสถานทูตก่อนเพื่อเพื่อจะให้ดำเนินการ
นะครับ
เอาละทีนี้
แต่ถ้าเกิดว่าสถานทูตแจ้งไปแล้วอ่ะก็ต้องออกหมายจับและหมายจับนี้เราจะเอาไปที่ตมด้วย
โอ้
อืมคือไปทุกทางนะครับ ไปทุกทางทั้งตมแล้วก็สถานทูตนะครับ แล้วก็
เออ
ทุกทางนะครับ ผมคือจะเอาคนที่กระทำผิดมารับโทษให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำวันนี้ถ้าเราปล่อยไปนะครับ วันข้างหน้าเขาก็จะไปทำกับคนอื่นอีกนะครับ ผมเนาะอันนี้คือจะเอาเป็นบทเรียนนะครับ
ขอต่อไป
เป็นบทเรียนแล้วก็เอ่อเป็นว่ายังไงล่ะนะครับ ผม
ครับคือคือหลายคนสงสัยไง
เนี่ยครับ
ว่าจะเอารูปมา
นี่นะครับผม
ค้นหารูปเลยแต่ไม่ใส่กระเป๋า
นู่นทางโน้นนะครับอ่าแล้วก็แล้วก็เห็นพี่พี่เห็น
ง่ายว่าเราทำเพื่อสังคม
ว่า
พี่พี่คิดเห็นเขาพี่คิดเห็นยังไงว่า เพราะว่าเมื่ออ่าเมื่อวันก่อน
ล่าสุดล่าสุด
อ่าล่าล่าสุดนะครับเห็นเขาถ่ายคลิปนะครับเนาะว่าเขาจะข้ามมาฝั่งไทยนะครับที่ตมนะครับ
ตัวอย่าง หน้ามาทำ เหมือนบ่าวน้อยนี่ครับ ก็ระวังไว้
ครับ
อ่าหนองคายนะครับ
ระวังกระบวนการของเพื่อนก็ให้ดูดีๆครับทุกคนคือมาต้นนี้ก็ผ่าน
ครับ คือเห็นเห็นคลิปแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอายแทนนะแล้วผมผมก็รู้สึกผิดกับเอฟซี
สี่สิบกว่าแล้ว คนไหนที่จะเข้ามา
คนไทยนะครับเพราะว่าการถ่ายคลิปแบบเนี้ยโดยที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาวคือเป็นการเย้ย
หาเป็นเพื่อนกับมาต้นมาต้นคัดสรรดีๆนะ คัดสรร
ครับ
เป็นการเย้ยเป็นการดูถูก
เราต้องเอานิสัยเหมือนเรา
เอฟซีที่เขาติดตาม
ครับ
สองแสน subscriber ที่ติดตามเขาเนี่ยเขาเขาเขาดูถูกด้วยการถ่ายคลิปแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ชี้แจง
ครับ
ล่าสุดเขาอ้างบอกว่าเขาไม่ตอบโต้พ่อตาแม่ยายเขาขอร้องไว้ว่าไม่ให้ตอบโต้
อืม
ครับอย่าเข้าใจผิดนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าการตอบโต้เป็นการมาอธิบายเพราะว่าเราถ่ายคลิปไปทุกอย่างนี้เราคือเราเอาเอาหลักฐานมามาโชว์
ครับ
เราไม่ได้มาประจานมันไม่ใช่การตอบโต้กันมันคือการชี้แจง นะครับ ผม
แต่เราให้ชี้แจงไปแต่ว่าเขา
ครับ
ไม่ยอมชี้แจงแต่เขาโจมตีมา
โอ้ย
ที่คุณทำทุกวันนี้คือคุณคุณเยอะ เอฟ ซี มากกว่า
คนคนแบบนั้นมันไม่มันไม่ได้บอกมันไม่บอกพ่อตาแม่ยาย
ใช่
หักหลัง
มันหรอกมันบอกตาแม่ยายว่าโดนกลั่นแกล้ง
หักหลัง คือหักหลัง เอฟ ซี ตัวเองนะครับผมก็อย่าลืมว่าเอ่อที่เขามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับเห็นคลิปล่าสุดคือที่เขามาเย้ยนะครับเนาะมาเย้ย
ครับ
แล้วบอต้นเชื่อไหมว่า
ที่เขาบอกว่า
คนที่ลาวเขาไม่ชอบ
เขากำลังจะข้ามมานะครับ
แน่นอนดูใน
ข้ามมาที่ด่านหนองคายนะครับ
ที่บอต้นดิ ใน
อืมนะครับ
เอฟดับต้นดิ
ทั้งที่เขาอยู่บุรีคำไซนะ
แสดงว่าคนนี้ก็ไปทำอะไรแบบ
ครับ อยู่ อยู่บุรีคำไซ
คนไม่ชอบ
อันอันนี้อันนี้คือบ้าน
ที่มาหนองคายได้ไง
อันนี้คือบ้านอ่า
มันแฟน
บ้านแฟน
มันแฟนอยู่ที่บุรีคำไซแต่เขาจะมาหนองคายมันใช้ระยะไกลนะ
อ๋อ
ทำไมไม่ข้าม
นี่นะครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันที่พรุ่งนี้
ไม่ข้ามปากซันล่ะ ไม่ข้ามบึงกาฬล่ะ ซึ่ง
เนาะ
เช้า
ข่าวซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปเก่าและเป็นคลิปป่วนของเราหรืออีกอย่างนึงเขา
ปากเซนะครับ อ๋อตอน
อ่า
หนีไปอยู่เวียงจันทร์
ตอนนี้เราก็
ครับ
และเขาใช้วิธีการด้วยการโชว์เย้ยพวกเราว่าเขาจะข้ามมา
อืม
ช่อง
มันข้ามมาไม่ได้
เข้าประมาณตีสี่นะ
ครับ นี่แหละครับพี่ๆอ่า
ต่อไป
ที่เป็น เอฟ ซี นะครับ ที่เป็น เอฟซีบ่าวน้อยนะครับ
สำหรับวิดีโอ
ก็ลองไป
กล่าวว่าสวัสดีครับ
เอ่ออันนั้นดูนะครับผมเนาะ ก็ลองไป
โอ้โห เอฟซี
คิดดูนะครับผมเนาะการที่เราจะสนับสนุนใครนะครับ
ต้นเนี่ยดูดิเอฟซีต้นเนี่ย
การที่เราจะไปสนับสนุนนะครับ เราต้องดูด้วยว่าคนนั้นจริงใจกับเราไหมนะครับ แล้วก็จริงใจกับประเทศไทยมากแค่ไหนนะครับผมที่เอ่อมา
นี่ อันนี้คือ แฟนแฟนแฟนบ่าวน้อยแต่ก่อนนะ
มากันทุกคนวันนี้นะครับผมเนาะ
ไอ้ที่นี่แฟนแฟนเก่าเขา
อ่าเหมือนเหมือนกับอ่าพี่ตู่นะครับ
ใช่ล่ะ
เหมือนกับพี่ตู่แล้วก็อ่า
เขาเป็นแฟนกันดิ
กับคนคนก่อนนะ
พี่ต้นนะครับ
แฟนคนก่อน
คือพี่ๆเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร
แฟนบอกน้อย
แต่ว่าเขา มานะครับมาให้กำลังใจคนที่
ไม่รู้จัก
แฟนเมียมันเมียเก่า
เสียหาย เหมือนบ่าวลำเองนะครับที่อ่าเขาเอาข้อมูลนะครับ
แฟนเมียเก่าตัวนั้นแหละอายุเจ็ดล้านนะ
ไป ซ่อโกงคนอื่นไปแอบอ้างนะครับ ผมแล้วก็ทางพี่โป้นะครับ ที่เขาเรียกเงินไปสามหมื่นบาทนะครับ
ลุงเขาเรียกสั่ง
ก็คือตอนนี้นะครับ ผมเรากำลังจะไปเดินเรื่องที่ฝั่งลาวกันนะครับ นะ ก็เดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้นะครับ ผมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้กำลังเดินทางนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ผมเนาะในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมขอขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นะ